ณิชามาบางทีพี่ก็แบบอยากตามใจหนูอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ณิชาอยากกิน
request อยากกินเนื้อมาก โอ้ยหนูขอคารูบิก่อนเลยได้ปะ
โว้
ว้าว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตกใจ
เฮ้ย
แอคแรงปะ
โทษโทษ
บอกแล้วว่าหนู หนูไม่ควรจะนั่งตรงนี้ตั้งแต่แรก โทษนะ สลับที่กับหนูก็ได้
สลับที่กับหนูก็ได้
เดี๋ยวทำให้พี่ทำให้หนูเหมือนกันแหละ
ไม่ต้องพี่เล็ก ไม่ต้อง มีคนมาขโมยนะพี่
ให้เขาเธอ ณิชามาบางทีพี่ก็แบบอยากตามใจหนูอ่ะ
ค่ะ
อะไรอ่ะ นี่อันนี้คือหมดหรือยังคะ
จะเอาไปทั้งถาดเลยเหรอ
เอาไปเลยค่ะ เดี๋ยวสั่งใหม่
เอาไปแล้วนะ
เดี๋ยวสั่งใหม่เดี๋ยวสั่งใหม่
เอาไปเลย
ไม่เดี๋ยวโบสั่งใหม่ดีกว่า
ก็เอาไปกินก่อนนี่เดี๋ยวสั่งใหม่ให้ค่ะ
เฮ้ย
ณิชามาบางทีพี่ก็แบบอยากตามใจหนูอ่ะ
ค่ะ ค่ะ